Mangkapon.com.
OTOP ปรากฏตัวยกพลมารอรับเหล่ามดแดงตัวจริงทั้ง 8 ภายในสนามบินดอนเมือง เพื่อต้อนรับและให้กำลังใจก่อนเปิดการแสดง Masked Rider Show Live in Bangkok 2005 ที่จะเต็มอิ่มไปด้วยลีลาแอคชั่นมันๆท่ามกลางเอฟเฟกต์ตระการตา หลังมดแดงทั้ง 8 ตัวสร้างความประทับใจให้คนไทยมาหลายรุ่นยาวนานกว่า 30 ปีค่ะ ใครที่มีบัตรในมือเตรียมตัวไปสัมผัสกับขวัญใจของคุณกันแบบใกล้ชิดได้ 13-24 ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
แล้วนะครับ
ค่ะ
คือเมื่อเช้าผมก็ดูตั้งแต่ตี 4คือเมื่อวานเข้ามาแล้วเมื่อเช้านี้รายการผู้หญิงผู้หญิงก็เล่นไป
ค่ะ
เราเอามาให้ดูเพราะว่าก็เป็นฮีโร่ของผมเหมือนกัน คุณนี่ที่น่าสังเกตนะครับชุดที่แต่งกับหน้ากากเขาเนี่ยจะพอดีตัวนะฮะ
อืม ใช่เขาตัดมาใช่ไหมคะ
คือคนไทยเคยตัดมาแต่ว่าหัวโตตัวเล็ก
อือหือ
แต่ว่าอันนี้ญี่ปุ่นมาเองคัดมาจากคนหมื่นคนนะครับ
หัวโตตัวเล็ก อืม
ทดสอบฝึกซ้อมกันมาหลายปีนะฮะบางอย่างฝึกซ้อมมา10 ปีกว่าจะออกมาเท่แบบนี้คุณสังเกตไหมครับมดเนี่ยมดเขียว V3 เนี่ยครับเขามองเห็นตรงไหนนี่ดูท่าเขานะฮะนี่ฮะ
ค่ะ เชี่ยวชาญนะ อ่าอ่าตรงตานี่ไงตรงตาเขาป่ะ
นี่ขวัญใจผมเลยนะฮะ เนี่ยตรงดำๆใต้ตาแดงๆเนี่ยฮะไอ้ที่เป็น
อ๋อข้างใต้เหรอ
ที่เหมือนหนวดเนี่ยครับอันเนี้ยตาจะมองออกมาจากตรงนี้เมื่อกี้เช็คกับทีมงานเขาบอกว่ามันจะมีรูหายใจนะฮะ
อ๋อ เออใช่ ค่ะ
ใส่เข้าไปก็เตรียมตัวได้เลยในเมืองไทยราขึ้นชัวร์ฮะข้างนอกดูเท่ข้างในเหงื่อซกล่ะครับ
แต่มันร้อน อืม
แล้วก็มด X นี่ครับมด X V5 ก็สวยมด X Amazon ก็สวยแล้วก็มด
ค่ะ
คือมด V7 มดไฟฟ้าเขาบอกว่ามาคราวนี้เนี่ย สีสันจะครบเครื่องเลยเป็นการแสดงที่จัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานีจะมีท่าแสดงไม้ตายพร้อมๆกันนะครับโดยไม่ตัดต่อเพราะแต่ละตัวเนี่ยจะมีท่าไม้ตายไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วคุณสังเกตชุดนะครับนี่คงตัดมาใหม่ๆนะฮะ
ใหม่สิ
ยังเงายังใหม่ยังเอี่ยมอยู่เลยเข้าใจว่าน่าจะมีส่วนประกอบของพลาสติกอยู่ด้วย
แต่คงร้อน คงร้อนใช้ได้เลยล่ะ
แต่ว่าคราวนี้สัตว์ประหลาดก็มานะครับสัตว์ประหลาดมา3ตัวมีดารอมมีโชกุนแจ็ค โชกุนแจ็คนี่คู่ปรับของอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ค่อยได้ V5 หรือ V7 เนี่ย แล้วก็มีคานิโคโมรุ สัตว์ประหลาด3ตัวจะมาต่อสู้กับบรรดา ช็อกก้าพวกเนี้ย
ค่ะ
ไรด้าพวกเนี้ย ที่เป็นขวัญใจคนในสมัยอย่างรุ่นผม
อืม
รุ่นนิธินาถอาจจะไม่ทัน
โอ้แต่มันคุ้นๆนะสงสัยเอามาฉายเป็นรอบสองอะไรอย่างนี้แน่เลยแต่ว่ามันเออ
ไหม คุ้นๆใช่ไหม รุ่นผมเนี่ยทันนะฮะสมัยก่อนกระโดดตีลังกาขาแข้งหักก็เพราะไอ้พวกเนี้ย
ใช่
บ้าบอไปหลายปี
ใช่เด็กผู้ชายจะชอบ
แต่ว่าเขาสง่างามสวยนะครับมีมด XV8 มีสกายไรเดอร์ มาครบเลยแล้วมันสวยน่าไปดูเด็กๆก็ได้ไปดูนะครับ
ต้องไปดูสิต้องไปดู ค่ะ
เป็นไฮไลท์รอบ30 ปีไม่เคยมาเลยนี่ครั้งแรกฮะ
ค่ะ อ่ะ
สนามบินดอนเมืองแตกตื่นเลยนะคะ เหล่าไอ้มดแดงต้นฉบับจากญี่ปุ่นที่เตรียมพร้อมขึ้นโชว์ให้แฟนๆชาวไทยได้ชมเป็นครั้งแรกแล้ว แฟนคลับรุ่นเล็กก็มา อ้าว และนี่ตัวอะไรล่ะคะ โดยไอ้มดแดงครั้งนี้เรียกว่าสมบูรณ์แบบทั้งฉากและ special effect ตระการตาไม่แพ้ที่ญี่ปุ่น ยิ่งใหญ่ที่สุดกับท่าไม้ตายของเหล่าไอ้มดแดงทั้ง 8 โดยเฉพาะท่าของ V8 หรือ Sky Rider ที่บินได้จริง ๆ ค่ะ แฟนคลับทุกรุ่นพลาดไปเสียดายแย่ วันที่ 13-24 ตุลาคมนี้ที่ Impact เมืองทองค่ะ
ไทยอย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ โดยทีมงานไอ้มดแดงที่เดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่น เพื่อมาเปิดการแสดงครั้งใหญ่ไอ้มดแดงโชว์ Mask Rider Show Live in Bangkok 2005 ที่ Impact Arena เมืองทองธานีวันที่ 13-24 ตุลาคมนี้ก็มีถึง 8 ตัวทีเดียวค่ะ ตั้งแต่ V1 ถึง V9 เลยเลยค่ะ ยกเว้น V4 ตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งถือเป็นการรวมตัวเหล่าไอ้มดแดงที่มากที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ และทางทีมงานก็ยังยืนยันว่าการแสดงครั้งนี้จะสนุกสนานสมบูรณ์แบบ โดยเทคนิคแสง สีเสียง และ Special Effect ยิ่งใหญ่ตระการตาไม่ทำให้ผู้ชมแฟนๆตัวจริงของไอ้มดแดงทั้งหลายผิดหวังแน่ๆค่ะ
感動のあるショー、それから一回見たら一生忘れることのできないショーということで、ぜひご覧になっていただきたいと思います。
คุณผู้ชมแฟนพันธ์แท้ไอ้มดแดงทั้งหลายที่ไม่อยากพลาดการชมครั้งนี้ ก็สอบถามรายละเอียดและจองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตมาสเตอร์ทุกสาขา หมายเลขโทรศัพท์ 022623456 ค่ะ และข่าวดีนะคะ เราก็มีบัตรชมการแสดงครั้งนี้มาแจกแฟนๆรายการของเราด้วยนะคะ ติดตามรายละเอียดได้ในช่วงร่วมสนุกประจำสัปดาห์ท้ายรายการค่ะ
เฮ้ยมาจากนี่เลยดอนเมือง ไปดูเขากัน
มดแดงถึงเมืองไทยแล้วจ้า เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมมาแค่8ตัว ไงขาดไปตัวหนึ่งล่ะคะ แกรมมี่ผู้จัดตอบหน่อยจ้า แม้ถึงดอนเมืองทั้งที ผู้จัดก็จัดสาวไทยและพวงมาลัยแบบไทยๆ มาต้อนรับเต็มที่ค่ะคุณวิตายตาย น่ารักน่าเอ็นดูจังเลยนะคะ มดแดงจูเนียร์มาพร้อมช็อกเกอร์ตัวกระจิ๋วหลิวปะโทปะโท ไม่ต้องโชว์ลีลาต่อสู้หรอกจ้ะหนูจ๋าป้าว่าลีลาเหมือนหนูไม่ได้กินข้าวกันมาทั้งก๊กเลยนะเนี่ย อ้าว มดตัวนี้สิคะสำคัญ เขาคือมดแดง OTOP ทั้งตัวปูป่าไปด้วยเสื่อผืนเล็ก หน้าอกคือกระด้งกระจาดขนาดเล็ก ประโคมเข้าไป ส่วนหน้ากากเขาก็อุ้ยแกรมมี่นะแกรมมี่ ช่างคิดจริงๆเลยนะจ๊ะ
ชอบมดแบบไหนก็ให้กำลังใจมดตัวนั้นนะคะ และอย่าลืมเอาใจแม่มดที่บ้านด้วยนะคะ ไม่งั้นโดนสาปนะคะคุณอ่ะ
แฟนคลับคนรักไอ้มดแดงมาต้อนรับกันทุกวัยทุกรุ่น ซึ่งเซตแรก 14 คนนี้แค่ส่วนเดียว เพราะเดี๋ยวไอ้มดแดงทั้งหมดจะมารวมตัวกันมากที่สุด ยิ่งกว่าตอนแสดงที่ญี่ปุ่นอีกค่ะ ใครอยากเห็นท่าไม้ตายของวีต่างๆ ก็ไปร่วมชมไอ้มดแดง Show Mask Rider Show Live in Bangkok 2005 13-24 นี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ซื้อบัตรที่